You are him. The one they call the Baba Yaga. How do I start doing what you do?
Looks like you already have.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณครับ ปล่อยออกมาให้ชมกันแล้วนะครับกับ Ballerina หนังมือสังหารสาวภาคแยกจักรวาลจอห์นวิก ย้อนกลับไปตอน John Wick Chapter ทรี Parabellum น่าจะจำกันได้ดีครับกับฉากที่จอห์นวิกเดินทางไปพบกับ The Director สิ่งนั้นนอกจากจะทำให้เรารู้ที่มาที่ไปของจอห์นวิกแล้ว เรายังได้รู้อีกว่าที่นี่คือสถานที่ฝึกเหล่านักฆ่า และตัวละครที่ใครหลายคนก็น่าจะแอบโฟกัสเธออยู่ด้วยในตอนนั้น ก็คือสาวนักเต้นบัลเล่ต์คนนี้ครับ เธอคือหนึ่งในนักฆ่าที่ถูกฝึกมา ซึ่งในตอนนั้นรับบทโดย Unity Freeland แต่พอได้มาทำภาคแยกก็ได้ Ana de Armas นักแสดงสาวสวยที่หันมาเอาดีทางสายแอคชั่นเต็มตัวในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ได้ไปปรากฏตัวในบอนด์ ยี่สิบห้า No Time to Die ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ถึงตอนนั้นเธอจะออกมาแค่เล็กน้อย แต่ลีลาแอคชั่นนี่แววดีเลยครับ จนเธอมาตอกย้ำว่าเธอคือของจริงอีกครั้งใน The Gray Man ปี สองพันยี่สิบสอง และ Ghost สองพันยี่สิบสาม นี่ถ้า Ballerina ไม่ถูกเลื่อนฉายจากปี สองพันยี่สิบสี่ ไปปี สองพันยี่สิบห้า ก็เท่ากับว่า Ana de Armas เล่นหนังแอคชั่นปีต่อปีเลย แต่ถึงตอนนี้แล้วผมก็เชื่อมากๆเลยนะครับว่าเธอจะแอคชั่นไปได้สุดยิ่งกว่าที่ผ่านมาในหนังภาคแยกจักรวาลจอห์นวิกที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนังที่มีแอคชั่นมันและดีที่สุดณช่วงเวลาปัจจุบัน และพอได้มาดูตัวอย่าง Ballerina แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ
You will always be weaker. You will always be smaller. You want to win? Improvise. Adapt.
Welcome to the Continental.
Ballerina เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมือสังหารสาวสวยคนหนึ่งครับที่มีหน้าฉากเป็นนักบัลเล่ต์เธอต้องการแก้แค้นมือสังหารที่ฆ่าครอบครัวของเธอ แต่ลำพังแค่ตัวเธอคนเดียวครับ มันก็ไม่สามารถต่อกรกับพวกมือสังหารระดับที่มี skill การต่อสู้สูงมากได้ เธอเลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากจอห์นวิกมือสังหารในตำนาน โดยจอห์นวิกเองก็ไม่ได้ลังเลที่จะให้ความช่วยเหลือเลยครับ เพราะเขาก็นึกถึงตอนที่ตัวเองลำบากและเคยไปขอความช่วยเหลือจากโซเฟีย Ballerina จะเดินเรื่องโดยมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองครับ แบบเดียวกันกับ The Continental เลย ก็น่าสนใจดีนะครับ ที่ผ่านมาเราเห็นหนังแอคชั่นผู้หญิงที่ตัวละครนั้นๆ มักจะถูกเปรียบเทียบว่าเป็นจอห์นวิกฉบับผู้หญิงมาแล้ว ทีนี้เรามาได้เห็นหนังนักฆ่าผู้หญิงที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้จักรวาลของจอห์นวิกโดยตรงเลย มันเลยน่าสนใจมาก ในตัวอย่างแรกเอาตรงๆมีหลายซีนมันเป็นเหมือนกับ fan service อยู่ในตัว เราได้เห็นทั้งชาลอน วินสตัน และแน่นอนมือสังหารที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่นักฆ่าจอห์นวิกเสียดายอย่างหนึ่งครับบาวเวอรี่คิงไม่ได้มา ในส่วนของโทนหนังมีหลายซีนเลยครับที่ทำให้เรานึกถึงภาคหลัก เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีกลิ่นอายของพาราเบลัมกับ Chapter โฟร์อยู่มาก นี่เฉพาะในตัวอย่างนี้นะครับที่เขาน่าจะทำออกมาเพื่อให้คนดูเชื่อมโยงหนัง Ballerina กับจอห์นวิกได้ง่าย ถ้าตัวอย่างสองออกมาเชื่อว่ามันจะมีความเป็น Ballerina มากขึ้นครับ มาในส่วนของเรื่องแอคชั่น Ana de Armas ไม่ต้องห่วงเลยครับ ดูเป็นมืออาชีพมาก ทั้งจังหวะท่าทางตอนมีอาวุธและมือเปล่า ความเดือดก็ระดับใกล้เคียงกับจอห์นวิก ซึ่งภาคนี้ฉากแอคชั่นชุดใหญ่ก็มีเชดสตาเฮลสกี้ผู้คุมบังเหียนแฟรนไชส์ชุดนี้มาเป็นผู้วางแนวทางไว้ให้อีกด้วย คือถ้าใครยังกังขากับการแสดงคิวบู๊ของน้อง Ana de Armas ผมแนะนำให้ลองไปหาดูหนังที่น้องเขาเคยเล่นซีนแอคชั่นไว้ ถ้าจะให้ชัดหน่อยก็ Gray Man ปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับ เรื่องนี้เธอเล่นได้เดือดจริง Ballerina อาจจะพาเราไปสำรวจเรื่องราวต้นกำเนิดของจอห์นวิกที่ในภาคหลักไม่ได้เล่าเอาไว้ อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าเธอมาจากสถานที่ฝึกสอนเดียวกันกับจอห์นวิก ผมคิดว่าเราต้องได้เห็นคำใบ้ใหม่ๆ เกี่ยวกับสิ่งที่จอห์นวิกได้พบเจอมาตอนอยู่ในสถานที่ฝึกนักฆ่า โดยเป็นการมองผ่านสายตาของตัวละคร Ballerina ซึ่งมันก็จะให้คำตอบบางอย่างเกี่ยวกับตัวละครจอห์นวิกผ่านตัวละครนี้ด้วย โอเค จริงๆ Ana de Armas ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองอีกแล้วสำหรับหนังแอคชั่น สิ่งที่น่าห่วงสำหรับ Ballerina ผมคิดว่าไม่ใช่แอคชั่นกับเนื้อเรื่องและตัวของหนังครับ แต่เป็นเรื่องของกระแสตอบรับที่คนดูมีต่อภาพยนตร์ที่มีตัวละครหญิงแสดงนำ และยิ่งเป็นหนังแอคชั่นด้วยแล้วก็ยิ่งต้องพิสูจน์ตัวเองหนักขึ้นไปอีกเป็นสองเท่า เหมือนกับรุ่นพี่ๆที่เคยพยายามทำกันมาแล้ว และถึงจะไม่ได้เข้าขั้นเป็นกระแส แต่ความพยายามและความสามารถของพวกเธอก็สอบผ่านตอนนี้ยังได้ Ballerina มาช่วยตอกย้ำอีกแรงว่าหนังแอคชั่นผู้หญิงก็มีดีสนุกและมันไม่แพ้แอคชั่นที่แสดงนำโดยผู้ชายเช่นกันครับ แต่โดยส่วนตัวผมมีข้อแม้นะครับว่าโปรเจกต์แอคชั่นหญิงเหล่านั้นมันต้องไปอยู่ในมือของคนที่อยากทำและอยากสร้างหนังเพื่อผู้หญิงขึ้นมาจริงๆ ไม่ใช่แค่เอาทำเท่ตามกระแส และ Ballerina กับ Ana de Armas ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าครั้งนี้คือของจริงที่ทุกคนในทีมงานจักรวาลจอห์นวิกนั้นตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้หนังแอคชั่นผู้หญิงมีความเท่าเทียมหนังแอคชั่นชายในสายตาคนดูทั่วโลกครับ
Eve Macarro of the Ruska Roma. What a pleasure to see you again.
Ballerina กำกับโดยเลนไวแมน เขียนบทโดยเชแฮตเทน และมีกำหนดฉาย ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ในโรงภาพยนตร์ครับ มาถึงตรงนี้แล้วมีคำถามครับ คุณชอบหนังแอคชั่นหญิงเรื่องไหนมากที่สุด คอมเมนต์พูดคุยตอบคำถามกันมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมคอนเทนต์ดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ